ตอนนี้ผมจะไปกราบสักการะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับหรือเสด็จเตี่ย ของชาวทหารเรือครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปกับ เสด็จเตี่ยกันครับ เป็นทางเดินบันไดเดิน เป็นพระเป็นตำหนักครับ เป็นตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปครับ นี่ ครับ เป็นตำหนัก ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปข้างบน ถอดรองเท้าก่อนครับ ถอดรองเท้า แล้วเดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไป ตรงนี้ ก็เห็นวิวครับวิว นั้นสะพาน วิวทะเล ขึ้นไปข้างบน ไปกราบสักการะ องค์เสด็จเตี่ยก่อนครับ ตรงนี้ ประตูก่อนตรงนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดดู เปิดแล้ว องค์เสด็จเตี่ยข้างในครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้สักการะกราบสักการะ กองท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพาทุกท่านเดินทางกลับนะครับข้างใน โดยบุญบารมีของท่านจงคุ้มครองให้ผู้ชมทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยครับ ออกมาแล้วครับปิดประตู ครับปิดประตูลงกร ปิดประตูลงก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลิงจะเข้าไป ตรงนี้ ครับ ผมมาดูบรรยากาศข้างนอกอ๋อ นี้ เป็นเข็มทิศครับ เป็นไจโรเข็มทิศ อันนี้ดูวิวข้างนอก ดูวิวรอบๆครับบรรยากาศดี สวยงาม ตรงนี้ พระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เดินลงนะครับ เดินไปขึ้นเขาชมวิวต่อครับ